ครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแนะนำโปรแกรม Led wave control นะครับ ที่ ทาง ทีมพวกเรา Electronic Prototype ได้เขียนขึ้นมานะครับ ก็ เพื่อนกล้องเป็นคนเขียนนะครับ อ่ะ โปรแกรมนี้คือ เรา insert เพลงไป มันจะ control LED เนี่ย ให้กระพริบ ตามจังหวะที่เราตั้งไว้นะครับ คือเราสามารถตั้งได้ เนี่ยไอ้ขีดๆทั้งหลายเนี่ยคือ อันนี้คือที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าให้มันติดตอนไหนตอนไหนนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากครับ ก็ cursor ชี้ปุ๊บ แล้วก็ เลือกสัญญาณมาอย่างอ่ะเราเลือกเพามาอย่างนี้ ปุ๊บเราก็มาคลิกวาง คลิกวางเสร็จปั๊บ เราก็จัดตำแหน่งจัดขนาดอะไรประมาณนี้ ไม่ใช้ก็กด delete ไปนะครับ ก็ มันก็จะ ทำให้ไฟเราเนี่ย LED เราเนี่ยกระพริบตามจังหวะเพลงนะครับ โดยส่งมาทางบอร์ด Arduino นะครับ <coughs> อ่ะ เอามาลองกันเลย ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไฟจะกระพริบตามจังหวะที่เราตั้งไว้นะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ มีเพียงผลงาน อันนี้มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็น ไม่เป็นฟรีแวร์นะครับ เป็น ซอฟต์แวร์พัฒนาขึ้นมาเพื่อขาย นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ